สำหรับในส่วนของหน้าต่างเช็ครับคืนนะคะ ในส่วนนี้กรณีที่เรามีเช็คขาดความเชื่อถือนะคะ หรือว่าต้องการทำในเรื่องของเช็ครับคืนกลับมานะคะทำจากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ที่เอกสารวันที่เอกสารนะคะ โดยรันจากระบบให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเลือกรหัสสมุดเงินฝากได้นะคะว่าเรารับเช็คคืนเนี่ยจากสมุดเงินฝากเล่มไหนนะคะ ก็เลือกลงมา หลังจากนั้นมาเลือกที่ตัวรายการเช็ครับนะคะ ที่ตัว ซี คิว list นะคะว่ารายการเช็คเช็คคืนเนี่ยนะคะมาจากเช็ครับตัวไหนที่ต้องมาคืนนะคะ ก็คือจะมีเลขที่เช็ครับที่เราได้เคยรับมานะคะ กับตัวที่สถานะที่ว่าฝากแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านแล้วแล้วก็ธนาคารแจ้งมาว่ามีเช็คขาดความเชื่อถืออยู่นะคะ ก็เลือกรายการนั้นขึ้นมานะคะ รายละเอียดก็จะมีสถานะบอกนะคะว่าเราดึงเลขที่เช็คใบนี้นะคะ มาจากสถานะเช็คที่เป็นอะไรอยู่ณปัจจุบันนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นเช็คผ่านอยู่นะคะ แล้วก็รายละเอียดที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นรหัสธนาคารสาขาหรือว่ารหัสลูกค้านะคะ ที่เป็นผู้ที่มีการจ่ายเช็คใบนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เราได้เห็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ รายการเช็ครับคืนจะมีข้อมูลที่โพสเข้า จี แอล ได้นะคะ ก็มาดูที่แท็บตัว จี แอล นะคะ สามารถดูในเรื่องของรูปแบบการโพสเข้า จี แอล ได้นะคะ ก็จะคืนกลับเป็นเช็คลงวันที่ล่วงหน้านะคะ แล้วก็สมุดรายได้จากสมุดเงินฝากอันนี้ก็จะลดลงนะคะ ก็โพส จี แอล ให้อัตโนมัตินะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดเช็ครับคืนค่ะ